โดยเฉพาะเรื่องแนวคิดที่จะขับเคลื่อนวาระเรื่องสิ่งแวดล้อมนะคะ โดย ชูแนวทางหลักก็คือเศรษฐกิจ ชีวภาพ เศรษฐกิจหมุนเวียน และเศรษฐกิจสีเขียวหรือ BCG เป็นความตั้งใจของฝ่ายรัฐบาลไทยนะคะที่จะขับเคลื่อนเรื่องนี้และได้เห็นการส่งเสริม แนวคิดนี้ของกลุ่มธุรกิจ แต่อีกด้านหนึ่งมีความเป็นห่วงจากภาคประชาสังคมนะคะว่าการขับเคลื่อน BCG อาจจะไม่ได้ส่งผลดีต่อกลุ่มธุรกิจ ซึ่งเป็นรายเล็กรายย่อย และกลุ่มเกษตรกรรายย่อยค่ะ มีเสียงสะท้อนจากภาคประชาสังคม ติดตามรายงานจากคุณกัญญาณัฐเตโชติอัศนีค่ะ
ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปคครั้งที่ 29 พร้อมทั้งนำโมเดลเศรษฐกิจชีวภาพ เศรษฐกิจหมุนเวียน และเศรษฐกิจสีเขียวหรือ BCG มาเป็นแนวคิดหลักในการเป็นเจ้าภาพครั้งนี้ เพื่อสนับสนุนวาระแห่งชาติอย่างการพัฒนาที่ยั่งยืนของไทย
2022 นะครับ ซึ่ง
สัปดาห์ที่ผ่านมากลุ่มที่เรียกตัวเองว่ากลุ่มราษฎรหยุดเอเปก 2022 จัดงานเสวนาเอเปก 2022 ฟอกเขียวกลุ่มทุนผูกขาด เอื้อรัฐแย่งยึดทรัพยากรประชาชน เพื่อให้ข้อมูลเกี่ยวกับนโยบายเศรษฐกิจชีวภาพของรัฐบาลในอีกด้านหนึ่ง ตัวแทนจาก FTA Watch ระบุว่ายุทธศาสตร์เศรษฐกิจ BCG เป็นยุทธศาสตร์ที่ดี แต่ต้องคำนึงถึงเกษตรกรและผู้ประกอบการรายเล็กๆด้วย
แต่ว่าสิ่งที่คุณจะทำเนี่ยคือมองว่าเกษตรกรนะคะที่เป็นเกษตรกรรายย่อยเนี่ยคือเขาไม่ได้ใช้คำว่าภาระของประเทศนะแต่เขาทำว่าพวกนี้ทำมากแต่ได้น้อยฉะนั้นเนี่ยก็ต้องใช้แบบทำแบบที่พวกใช้การดัดแปลงพันธุกรรมเทคโนโลยีสมัยใหม่นะคะนี่ถามว่าถ้าสมมติว่าคุณปักป้ายบอกเขาสิว่าไอ้ถั่วที่ใช้อยู่ในยำถั่วลูกไก่เนี่ยเป็นพืช GMO เนี่ยจะมีคนกินไหม ติดป้ายคุณยังไม่กล้าติดเลยเพราะว่าคุณจะไม่มีทางเอาพวกนี้เนี่ยไปขายกับผู้นำเอเปคหรือนักธุรกิจที่มาเยือนประเทศไทยในช่วงเวลาแบบนี้แน่ๆนะคะแต่นี่คือสิ่งที่นักธุรกิจพยายามจะผลักดัน
Greenpeace ประเทศไทยมองว่ายุทธศาสตร์เศรษฐกิจ BCG พูดถึงการลดความเหลื่อมล้ำในประเทศไทย แต่บริษัทยักษ์ใหญ่ที่มีรายชื่อเป็นคณะกรรมการบริหารนโยบายนี้ มักจะมีประวัติเชื่อมโยงกับการทำลายสิ่งแวดล้อมและการละเมิดสิทธิมนุษยชน
หลังจากที่เราไปเก็บขยะมาทั่วประเทศนะฮะ เราก็จัดให้ CP เป็น plastic polluter อันดับหนึ่งนะเพราะว่าจริงๆข้อมูลมันเป็นข้อมูลจริงๆนะฮะเราอาจจะไม่ได้เก็บทั้งแบบทุกเม็ดทั่วประเทศแต่ว่าหลังจากเก็บมา5 ปีแล้วเนี่ย ขยะของ CP แบรนด์ต่างๆที่อยู่ใน CP เนี่ยCP แบบมานำเลยนะฮะในช่วง 5 ปีที่ผ่านมาก็เราก็ยกเขาให้เป็น plastic polluter ทีนี้ถามว่า เครือเจริญโภคภัณฑ์เนี่ยจะมีเขาเรียกว่าความรับผิดชอบภาระความรับผิดชอบอย่างไรในฐานะที่ตัวเองมีบทบาทในคณะกรรมการบริหารของ BCG ด้วยนะครับ
การประชุมเอเปคครั้งนี้ระบุถึงการพัฒนาวัคซีนเพื่อตอบสนองกับการแพร่ระบาดของโควิด -19 ตัวแทนจากมูลนิธิเข้าถึงเอดส์มองว่านโยบายเศรษฐกิจ BCG อาจนำไปสู่การผูกขาดการเข้าถึงยาในประเทศไทย
ในแต่ละปีเนี่ยงบประมาณที่รัฐบาลจัดสรรให้ระบบบัตรทองก็อยู่ประมาณสักแสนกว่าล้านบาทนะครับต่อปี ถ้าเรามาดูเนี่ยในแสนกว่าล้านบาทเนี่ยเป็นค่ายาเกือบครึ่ง สูงนะครับถือว่าสูงมากนะครับ ซึ่งตรงนี้ถ้าเราปล่อยให้มันมีข้อผูกมัดในเรื่องของทรัพย์สินปัญญาที่มันเข้มงวดขนาดนี้มันก็จะมีสิทธิ์ทำให้ราคายามันแพงขึ้น เมื่อราคาแพงขึ้นเนี่ยคำถามคือระบบหลักประกันสุขภาพของประเทศจะอยู่ได้ไหม แต่ถ้าราคามันแพงมากๆเนี่ยประชาชนอาจจะต้องจ่ายหรืออาจจะโอเคยาบางตัวเนี่ยระบบไม่จ่ายให้คุณต้องจ่ายสตางค์เอง เพราะถ้าคนไม่มีล่ะคนไม่มีจะทำยังไงฉะนั้นอาจจะไม่ต้องรับการรักษาก็ทนเจ็บทนตายไป
ภาคประชาสังคมระบุว่าสิ่งที่น่ากังวลที่สุดในการประชุมเอเปคครั้งนี้ คือหากรัฐบาลยกเลิกนโยบาย BCG เข้าไปคุยในที่ประชุมแล้ว พวกเขามองว่ารัฐบาลอาจจะใช้การประชุมเอเปคเป็นข้ออ้างในการรับรองความชอบธรรมของนโยบายที่ขาดความโปร่งใสและความเป็นประชาธิปไตย ขณะที่ภาครัฐระบุว่าความตั้งใจจัดงาน คือการขับเคลื่อนวาระ BCG เพื่อเอื้อต่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนและการดูแลสิ่งแวดล้อม การสร้างการมีส่วนร่วมและการสร้างความเข้าใจระหว่างทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง จะเป็นโจทย์ต่อไปหลังจากการประชุมเอเปกในครั้งนี้ กัญญาณัฐ เตโชติอัศนี Thai PBS รายงาน
เอาไปติดที่บ้านด้วย